สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันนะคะ ไข่ตุ๋นเต้าหู้ไก่สับค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีแค่นี้นะคะ อกไก่สับ ไข่ไก่ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการนำอกไก่นะคะ มาปรุงรสกันก่อนค่ะ วันนี้อกไก่ที่ใช้ก็ 3 ขีดนะคะ แล้วเราก็จะโรยต้นหอมลงไปเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็คือตามชอบเลยนะ ปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสรสหมู 1 ช้อนชา เกลือป่นปลายช้อนนะคะ พริกไทยป่นตามชอบค่ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงานะคะ เราก็จะใส่ 1 ช้อนชา ใครไม่มีจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่งสีเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วดำนะคะ แล้วเราก็หมักผสมคลุกเคล้าได้เลยค่ะ อกไก่นะคะ ตรงนี้ใครชอบเป็นส่วนสะโพกหรือส่วนไหนก็สามารถซื้อมาแล้วก็มาสับเองก็ได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาหมักปรุงรสเขาค่ะ เราก็จะหมักไว้แบบนี้นะคะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมตั้งน้ำให้เดือดรอไว้เลยค่ะ ให้เรานำเต้าหู้นะคะ วางลงไปใต้ก้นภาชนะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราสับๆเต้าหู้เขาสักหน่อยนึงค่ะ คือเต้าหู้เนี่ยเราจะใช้ในการรองก้นนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำไก่สับที่เราหมักไว้ เทลงไปได้เลยค่ะ กดๆอัดๆเขาสักหน่อยนะคะ กดเขาเบาๆนะคะ แต่ว่ากดเขาให้แน่นเลยค่ะ ตอกไข่ลงไปค่ะ วันนี้พี่ขวดใช้ไข่ทั้งหมด 2 ฟองนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ จับเวลานะคะ เราจะนึ่งทั้งหมด 15 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ ว้าว น่าทานสุดๆเลยค่ะ โรยต้นหอมเล็กน้อยค่ะ